สวัสดีครับ ผมนายไกรศิษย์ ขำสุวรรณ สาขาพืชศาสตร์ ชื่อวิชา Plant Production Technology พืชที่ผมได้คือมะลิ ชื่อสามัญอังกฤษคือ Jasmine ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Jasminum sambac ชื่อวงศ์คือ Oleaceae ลักษณะพันธุศาสตร์เป็นต้นไม้พุ่มกึ่งเลื้อย ใบเป็นใบเรียบตรงข้ามรูปรีถึงรูปไข่ ดอกออกเป็นช่อ ผลเป็นรูปวงกลม เมื่อสุกเป็นสีดำ วิธีการปลูกคือ มีการขยายพันธุ์ การปักชำกิ่ง การตอนกิ่ง การเพาะเมล็ด ดินที่ควรใช้คือดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดี การปลูกเตรียมหลุมกว้างและลึกประมาณ 30 เซนติเมตร ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักคลุมด้วยฟาง การให้ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ เช่น 15 15 15 หรือ 16 16 16 ทุก 1-2 เดือน ก่อนออกดอกใช้ 0.0 45 0 เน้นฟอสฟอรัสเพื่อช่วยเร่งดอก เสริมด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักปีละ 2-3 ครั้ง การให้น้ำให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรให้น้ำแฉะเกินไป ช่วงแล้งควรรดวันละ 1 ครั้ง ก่อนและระหว่างออกดอกควรรดน้ำให้เพียงพอเพื่อให้ออกดอกดก ประโยชน์ใช้เป็นพืชประดับ มีกลิ่นหอม และใช้เป็นยาสมุนไพร รากใช้ต้มดื่มช่วยแก้ปวดหัว ศัตรูพืชคือเพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ เพลี้ยหอย ไรแดง หนอนกัดกินใบ สโลแกนผมคือถึงจะร่อแร่แต่ผมก็รักแม่นะครับ ขอบคุณครับ